ลูกมาแล้ว ลูกชี้หาคุณป้าคนนี้ เขารักป้าคนนี้มาก เมื่อกี้ใช้แววตาหลานเลยใช่ป่ะ ปล่อยน้องผมได้ไหมครับ ปล่อยได้ไหมครับ
ไม่ได้
ปล่อย ปล่อยน้องผมนะ
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
เด็กชายวิษณุ กาญจนพิบูลครับ
นี่เป็นอะไรกับลูกชายคนนั้น
เป็นป้าครับ
สนิทกันไหม ใช่ไหม ลูกมาแล้ว ลูกชี้หาคุณป้าคนนี้ เขารักป้าคนนี้มาก ป้านี่ป้านี่ มึงอย่าไปตีหลานเขานะไอ้สัสใช่ไหม เออรู้ได้ไงเอาไงอย่าไปตีหลานเขานะเออ หนึ่งสองสาม หลบ
ตัวเล็กมากพี่นะ
นี่นี่มาหาพ่อ
โอมชื่ออะไรโอมชื่อโอมชื่ออะไรวะ
กุ้ง
ฮะ
คนที่เสียไป
เออ
กุ้งเอ้ยไม่ใช่หมูครับ
อืม เขาบอกขอกอดป้าหน่อย ป้าขอกอดหน่อย กอดผมหน่อย ในโอมเขาอยู่กับตัวผมเนี่ย
หมู
เอ้ยหมู จำ จำเขาได้ใช่ไหมหนึ่งสองสาม ใช่เปล่าใช่เปล่า จบ เมื่อกี้ใช้แววตาหลานเลยใช่ป่ะ มาให้ให้ป้ากับหลานก่อนก่อน ป้าขอดีตาพ่อกับแม่ ใช่ป่ะ ใช่ลูกป่ะใช่ป่ะ เขาขอโทษพ่อ
ผมอยากขอโทษครับ
ไม่ต้องขอโทษบอกว่า พ่อไม่ต้องขอโทษหนู พ่อทำดีแล้ว มันเป็นกรรมของหนูหนูมีความสุข หนูมีความสุขป้าป้าหนูมีความสุข กุ้งมีความสุข มีความสุขไม่ต้องร้องไห้ไม่ต้องอะไรเลย ขอบคุณพ่อขอบคุณแม่คุณป้า ที่ทำบุญทุกครั้งนึกถึงตลอดเลยนะใช่ป่ะ ทำบุญทุกครั้งไม่เคยลืมเขาเลยแม้แต่ครั้งเดียว ขอบคุณ แล้วก็น้องเขาเนี่ย
น้องมาทั้งคู่
เขาเคยเจอไหม
ไม่เคยก็เจอไอ้พี่เขาอีกคนนึงพี่ของคนนี้คนนึงเขาไม่ดังเกิด
ไม่เคยเคยเคยเจอพี่กุ้งป่ะ
ไอ้กุ้งกุ้งกันนั้นคือ น้องของหมู กุ้งเกิดได้ประมาณเก้าวันเขาก็เสีย
เดี๋ยวหายน้อง เดี๋ยวหายหายเดี๋ยวหายนะ เดี๋ยวหายนะ ปล่อย ปล่อยน้องผมนะ ได้ไหม อาบเท้าอ่ะ ปล่อยน้องผมได้ไหมครับ ปล่อยได้ไหมครับ
ไม่ได้
ขอโทษครับไม่เคยพูดปล่อย ปล่อยน้องผมนะ ขอบคุณครับ ปล่อยน้องผมได้ไหมครับ จบ ปล่อยได้เลยไหมครับ รับบุญเสร็จแล้วปล่อยน้องผมนะครับ
ไม่
นะครับ นะครับ เออปล่อยน้องผมนะครับ
ไม่ได้
สัญญากับผมนะครับ สัญญาผมนะครับ จบเรียบร้อย น้องแก้กันเองนะครับฟังนะ กูเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเขาเลย กูให้วิญญาณที่เป็นมะเร็งเนี่ยมาผ่านกูเนี่ย โดยที่ไม่ได้ญาติพี่น้องกูเลย ผมเนี่ยวิญญาณผ่านผมเนี่ยรู้เปล่า ชีวิตผมจะเหลือน้อยลงไป แต่ผมทำเพราะอะไร ผมทำเพราะคุณอยากเจออยากเจออยากเจอแล้วเป็นหน้าที่ของผม ทาง ชาติหนึ่งครั้งหนึ่งเฮียป้าเขาอยากเจอหลานแล้วน้องคนนี้ไม่สบายอยากให้พี่มาขอของเจ้ากรรมนายเวรเพื่อได้หายเออมึงดูนะเว้ยใจกูช่วยคนกูช่วยอย่างนี้กูไม่ได้หวังผลตอบแทนไอ้เฮียกูไม่มีเฮียอะไรเลยเพราะนั้นเนี่ยหัดมองกูให้ดีหน่อยเพราะนั้นเนี่ย เขายอมแล้วอะไรแล้วเพราะนั้นเนี่ยเดี๋ยวพี่น้องเขาคุยเขาเคลียร์กันไปจบเขายอมเมื่อกี้ได้ยินนะใช่ไหมอยู่ดีตะโกนไปเลยนะไม่เคยไม่เคยตะโกนอย่างนี้นะใช่ไหม เขาจะปล่อยแล้วดีใจด้วยจบแค่นี้ไม่มีอะไร พอไปได้เจอกันจบ เมื่อกี้ผมเรียกมาเมื่อกี้ผมเรียกมาคือหลานพี่จริงเปล่า จริงนะเพราะฉะนั้นใครที่บอกว่าตายไปแล้วไปเกิดเลยบ้า มึงอย่ามาอย่ามาอุตริแค่นั้นแหละเพราะฉะนั้นตามนี้ หมูเดี๋ยววันนี้ผมอาจารย์ต่อนะจะให้หมูเนี่ยอยู่กับครอบครัวเนี้ย ทั้งหมดห้าวันไม่ให้ไปไหนเลย เออแล้วหลังจากนั้นเขาจะไปพบภูมิของเขาตรงไหนเรื่องเขานะห้าวันเพราะฉะนั้น อยู่ปุ๊บจะนึกถึงเขาจะอะไรต่ออะไรเขาอยู่ข้างๆตลอดนั่งคุยกันได้เลยแค่นั้นจบแค่นี้